รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันส่งผลสรุปการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐให้กับนายกรัฐมนตรีแล้ว หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐเปิดเผยว่าผลสรุปการตรวจสอบข้าวขณะนี้ส่งรายการให้นายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนายกรัฐมนตรีกำชับว่าจะให้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบคทันทีหลังเดินทางกลับจากการเดินทางเยือนต่างประเทศโดยจะดูตัวเลขทั้งหมดของผลการตรวจสอบซึ่งการตรวจสอบทั่วประเทศปริมาณข้าวใกล้เคียงกับความเป็นจริงส่วนที่ทำให้การตรวจสอบล่าช้าเกิดจากโรงสีหรือไซโลข้าวไม่ให้ความร่วมมือและหลังการประชุมจะเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ความล่าช้าเกิดขึ้นก็คือบางโกดังเนี่ย ที่ไม่เรียง กองข้าว จนสุดท้าย ยอมเรียงบ้างแล้วก็ยังมีนะฮะบางแห่งที่ ที่ เรียงแต่ก็เรียงไม่ครบถ้วนไม่สำเร็จไม่ ทำให้การทำงานของเรา ติดขัดนะซึ่งก็เป็นธรรมดาทำงานอะไรก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยกันทั้งสิ้นแต่ก็คลี่คลายไปได้มากก็เรียกว่า ผลสำรวจทั้งหมดทั่วประเทศก็ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุด ทั้งไซโล ทั้ง โกดังข้าว ซึ่งตัวเลขทั้งหมดบทสรุปนั้นได้นำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีไปโดยเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนเรื่องที่มีข้าวหายไปกว่าร้อยละห้านั้นทางคณะทำงานฝ่ายกฎหมายได้แจ้งความไว้แล้วตั้งแต่เริ่มการตรวจสอบ